สวัสดีครับนะครับมื้อนี้มาพบกับโจดีครับนะครับมื้อนี้นะครับพ่อมีพามาเบิ่งแปลงข้าวโพดสวยๆงามๆนะครับ พันธุ์ดีครับเก้าเก้าห้าศูนย์สี่นะครับที่ตำบลอีปุ่มอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับอ่ามื้อนี้เราก็มาพบกับเจ้าของแปลงกันก่อนนะครับ อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อฮิติยาพรแก้วเวียนนะคะ
อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านนาตำบลอีปุ่มอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ
คุณแม่ฮิตี้ยาพรใช้ข้าวโพดพันธุ์ไหนครับเนี่ย
เก้าเก้าเก้าห้าศูนย์ ดีครับ
เอามาจากหุ้งครับมาใช้จากหุ้งครับแม่แม็กปีนี้
เอามาใส่สิบเจ็ดทุ่งค่ะ ปีนี้
ใช้มาจากปีแล้วครับแม่แม็ก
ใส่มาสองปีกับปีนี้ค่ะ
อ๋อปีที่แล้วใช้จากหุ้งครับ
ใส่ปีที่แล้วนี่เอามาสิบเอ็ดถุงค่ะ
ปีนี้เพิ่มเป็น
ปีนี้เพิ่มเป็นสิบเจ็ดค่ะ
อ๋อประทับใจมันบอกครับค่อยใส่เพิ่มเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่าแม่แม็กประทับใจมองไหนครับอ่ะว่าให้ผมฟังได้
ประทับใจ ฝักกันยังดีค่ะลำต้นก็แข็งแรงค่ะ
อืม ครับ
มันก็ทนแรงดีค่ะบล้ม
น้ำหนักน้ำหนักเป็นยังไงครับน้ำหนักดีบ่
น้ำหนัก น้ำหนักก็ดีค่ะ เคยได้แค่สองพัน ก็ปีไก่ที่แล้วนี่ได้สองพัน เก็บหดสองพันห้าค่ะ
ครับ ปีนี้ต้องได้ไล่กว่าเก่าครับเพราะว่าไซส์เพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
จากสิบเอ็ดถุงมาเป็นสิบเจ็ดถุงนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าผลผลิตปีนี้เพิ่มแน่นอนนะครับ สภาพอากาศเป็นยังไงครับแม่แม็กปีเนี้ย
ปีนี้ก็ฝนดีค่ะ
ครับฝนดีเนาะ
ค่ะ
คาดว่าผลผลิตต้องออกมาดีแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อ่าแม่แม็กอยากฝากอันไหนกับพี่กับชาวเกษตรกรเนี่ยกับพันธุ์นี้นะครับแม่แม็กมีความประทับใจจังไหนแล้ว
ถ้ามันเคยบ่เคยใช้ก็ให้ลองใช้เบิ้งค่ะ
มีความรู้สึกจังไหน อ่า
เพราะว่าบ่ได้โกหกนะคะ ก็เคยใช้มาสองปีกับปีนี้ค่ะ ดีครับ ดีค่ะ
ดีครับเก้าเก้าห้าศูนย์สี่
ค่ะ
เยี่ยมครับ